สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับโควิดแบบนี้กักตัวอยู่บ้าน ผมว่าหลายคนเจอปัญหาแบบนี้แน่นอนครับ 81 ผมเคยน้ำหนักสูงสุด 85 ครับ แล้วก็เคยลดไป 10 กิโลเหลือ 75 แล้วตอนนี้มันขึ้นมาที่นี่ 81 ไม่ได้แล้วครับ เราจะปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้ไม่ได้ครับ เราต้องไปออกกำลังกายกันครับ ไป เราจะมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ รอบศาลากลางนะตอนนี้ก็ลมมาเหมือนฝนจะตกนะครับ เราต้องรีบไปแล้วครับนะฮะก่อนที่ฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ารอบศาลากลางนะครับ รอบใหญ่หนึ่งรอบเนี่ยระยะทางประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมก็ใช้นาฬิกา Huawei Watch GT นะฮะวัดระยะทางแล้วก็จับเวลาพร้อมยังครับพร้อมแล้วไปเลยครับ Navigator เราโอ้โหมี Navigator นำปั่นจักรยานนำทางฮะเป็นแผนกส่งน้ำครับ แล้วก็มีบอดี้การ์ดครับโอ้โหนี่วิ่งตามมาเลย ลมแรงมากเลยครับโอ้ปกติวิ่งเหนื่อยแล้วมาเจอลมอย่างนี้โหหนักเลย สู้ครับสู้กิโลเมตรที่3แล้วครับ สวัสดีครับคุณครู <laughs> เจอคนรักสุขภาพอีกหนึ่งคนฮะ <laughs> สู้ครับ กิโลเมตรที่3แล้ว เมื่อกี้เราวิ่งมาเราต้องได้หยุดแป๊บนึงใช่ไหมครับพี่โฟก เพราะว่าไอ้อ้วนโดนหมาข้างทางนะครับรุมทำร้ายครับ เราต้องมาช่วยหมาด้วยเมื่อกี้เหนื่อยมากไปครับ อีกนิดเดียวจะถึงบ้านเราแล้ว สู้ ลุย โอ้โห ไปแล้วครับ
Run.
เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นหนึ่งรอบศาลากลางนะครับ รอบใหญ่ ๆ เลยนะครับ ระยะทางที่เราใช้วิ่งนะฮะ ผมใช้นาฬิกาหัวเว่ย Watch GT ระยะทางในการวิ่งนะครับ 4.65 กิโลเมตรครับ ใช้เวลาไป 44 นาทีโดยประมาณนะฮะ เผาผลาญไป 363 กิโลแคลอรี่ครับ ทุเรียน 1 พูน่าจะเกินแล้วนะครับนะฮะ อยากชั่งน้ำหนักตอนนี้เลยนะครับ ว่าน้ำหนักจะลดไปเท่าไหร่แล้ว แต่จริงๆไม่ได้นะครับ แต่จริงๆการที่เราจะลดน้ำหนักก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอครับ ออกกำลังกาย ควบคุมอาหารนะครับนะฮะ พักผ่อนให้เพียงพอ หมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินของตัวเองนะครับ ให้เหมาะสมนะฮะ งดของรสจัดหวานมันเค็มต่างๆนะครับ แค่นี้ครับ ผมเชื่อว่าน้ำหนักลงได้ง่าย ๆ เลยนะฮะ ใครที่เคยลดน้ำหนักประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมาก ใครที่พยายามอยู่ในช่วงนี้ครับ สู้ครับ ไม่ยากเกินไปครับนะฮะ ไม่ได้อยู่ที่ใจครับ อยู่ที่ปาก <laughs> นะครับ รับรองว่าทุกคนลดน้ำหนักได้นะครับ สู้ๆครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว